พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
พี่น้องที่รัก ที่เรามาเจริญกรรมฐานต้องการจะหาหลักฐานข้อนี้ ทำจิตใจให้มั่นคง ดำรงไว้ซึ่งหลักพระพุทธศาสนา คือศีลสมาธิปัญญา ต้องการให้เรามีหลักไปแก้ไขปัญหาโลกธรรม ยังหวั่นไหวกันอยู่เสมอ โลกธรรมแปดประการนั้น มีแต่สรรเสริญเจริญพรกัน เสื่อมได้ลาภก็เสื่อมลาภ ได้ยศก็เสื่อมยศ ได้เงินก็หมดไป อะไรแล้วมันแน่นอนในชีวิตนี้ไม่มีแล้ว
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง